สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ adisornfamily ครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปดูข้าวที่นานะครับนะโอ้แดดร้อนมากเลยนะครับ อากาศแบบร้อนมากนะฮะแต่ว่าเพิ่งเสร็จธุระนะครับ เดี๋ยวจะไปดูข้าวก่อนนะฮะเดี๋ยวพาพี่ๆ เอฟ ซี นะครับไปชมบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ข้าวเป็นยังไงบ้างนะฮะก็ร้อนแต่ก็ต้องไปครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาตินะฮะนะฝนตกแดดออกนะฮะอากาศร้อนนะฮะอากาศหนาวก็ต้องดูแลนะครับ สิ่งที่เราปลูกไว้นะฮะเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวนะ ถ้าไม่ดูแลนะฮะนะก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ท้องทุ่งนาเป็นยังไงครับ และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ ทุ่งนานะครับ เนื้อที่หกไร่นะครับของแอดอดิศรนะครับ ตอนนี้ข้าวกำลังเขียวเลยพี่น้อง ว้าวนะฮะท่ามกลางป่ายูคานะครับ นี่เป็นไงบ้างนะผลผลิตปีนี้ น่าจะได้กินข้าวกันอยู่แล้วเนาะนะครับ น่าจะได้กินข้าวแน่นอนนะฮะแอดไม่ได้มาตัวเปล่ามาพร้อมรองเท้าบูทเอาไว้ท้ายรถนะ เปลี่ยนรองเท้าเรียบร้อยนะฮะเปลี่ยนรองเท้าเรียบร้อย เพื่อที่จะเข้าไปสำรวจด้านในนะครับนะ จะเข้าไปสำรวจด้านในนะครับ ต้องเข้าไปดูนู่นนะครับ นาข้างในด้วยนะครับนะอัปเดตนะไปกับพี่พี่ เอฟ ซี เลยนะครับ มาแล้ว หมวกพร้อม นะฮะรองเท้าบูทนะครับรองเท้าบูทเราไม่ใส่ไม่ได้เพราะว่าการทำนา คือในคันนาเนี่ยส่วนใหญ่จะมีมดแดงนะครับมดมดคันไฟนะครับซึ่งก็ จะหลีกเลี่ยงลำบากถ้าเราไม่ใส่รองเท้าบูทมาเนี่ยก็อันตรายกับเรานะฮะเวลากัดทีนึงนี่ก็เป็นแผลผุพองนะฮะฉะนั้นเราก็ หามานะครับใส่หามาใส่ นะเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในนะ อันนี้ก็เป็นที่ดินของคุณลุงนะฮะ เป็นพี่ชายของเจ้าของที่ที่ เพื่อนขายให้แอดนะฮะก็มาใช้ทางเพื่อนนะครับ เพื่อที่จะเดินเข้าไปดู นาด้านในนะครับ ก็ปีนี้เป็นปีที่ เข้าปีที่เข้าปีที่สามปีที่สี่นะครับมาทำนา ตรงนี้นะครับ ได้ยินเสียงเหมือนมีปลา เหมือนในนาข้าวผมอาจจะมีมีปลา มีกบ มีเขียดนะฮะเมื่อกี้บลุ้มเลยนะครับ เข้าตรงนี้ครับ นู่นแล้วก็จอดรถอยู่นู่นนะครับ เดินคันนา มาทำนาปีแรกๆนี่คันนาขาดเนี่ยอดิศรได้มาป้านคันนานะครับ สระน้ำนะครับ ประมาณหนึ่งงานเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ ต้องได้เดินออกทางเดิมนะครับ ก็ แดดกำลังร้อนเลยครับ แดดกำลังร้อน เรามาดูรอบก่อนเราเจองู งูเขียวนะครับ รอบนี้ต้องระวังเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเราต้องเดินผ่านตรงคอกไก่นี้นะครับ ของเรายังไม่มีคันนาเข้ามานะครับ จะสังเกตว่าต้นข้าวดู ผ่านเข้ามาได้แล้ว แต่ก่อนจะมีสาม สามให้นะครับ สามแปลง เรียกเป็นแปลงแล้วกันเนาะ สามแปลง ปีนี้พ่อผมเอาออกนะครับ พ่อ เอารถไถเอาออกคันนา เพราะว่ามีปัญหานา ตรงนี้ด้านขวาเนี่ย ไม่ค่อยเป็นข้าวครับนะ อ่าสามปีมาแล้วนะฮะปีปีนี้น่าจะเป็นปีที่สี่แล้ว คือส่วนใหญ่จะเป็นหญ้าครับ เพราะว่าน้ำไม่ถึงนะครับ น้ำไม่ถึงพยายามปรับ ปีนี้ข้าวเขียวมากเลย ปีนี้ น่าจะได้ข้าวหลายกระสอบนะ ปกติคือจะคุมหญ้าไม่ได้เลยครับ ด้านขวานะฮะ มันเป็นพื้นที่สูงนะครับ ส่วน ตรงนี้ ก็ฝั่งนู้นก็เหมือนกันจะคุมหญ้าไม่ได้ตรงแถวแถวกอไผ่ด้านนู้นนะฮะ จะคุมหญ้าไม่ค่อยได้ แถวแถวกอไผ่ปีนี้น่าจะได้ข้าวนะครับ พื้นที่ทางการเกษตรนะของอดิศร ด้านบนนะครับ ด้านบน เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้ ตรงนี้ อ่าปี ปีก่อนก็ไม่ได้ข้าวเหมือนกันครับ คือน้ำ น้ำมันไม่กักน้ำนะครับ เป็นหญ้านะครับ เป็นหญ้า ปีนี้ ตรงนี้ยังยังไม่ค่อยมีน้ำแต่มีน้ำด้านข้างนะครับ ปีหน้าอาจจะต้องได้ปรับใหม่อีกนะครับ อาจจะต้องได้ลอก ลอกนาลงอีกตรงนี้นะครับ คือมันยังสูงนะครับ มันสูงทำให้น้ำมัน ไม่สามารถกักกักน้ำได้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสูงหน่อยนะครับ ข้างหน้านะลอกลอกมาสามรอบนะครับ กว่าที่จะมีน้ำนะครับ ลอกนามาสามรอบแล้วนะครับ นะก็ โอเคเลยนะ พอใจครับพอใจ พอใจผลผลิตอยู่ นะครับดูน่าจะได้ข้าวหลายกระสอบนะครับ ก็ต้องเตรียมงบไว้รอใส่ปุ๋ยนะครับ ทุกท่าน ก็ต้องเตรียม พอถึงช่วง ข้าวเริ่ม ตั้งท้องเนาะต้องได้ใส่ปุ๋ย อันนี้ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ ข้าวยังต้นเล็กอยู่ แปลงการเกษตรนะ ก็ นี่แหละครับ ลงมาดูนานะครับ นาข้างเคียงก็กำลัง กำลังจะปลูกข้าวแล้วนะครับ ไถ อาจจะอาจจะดำก็ได้ครับ อาจจะทำนาดำ เพราะว่าถ้าทำนาหวานก็คงหวานแล้วนะ เพราะว่าได้น้ำแล้วนะ ก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับมา หลบร่มอยู่ตรงนี้แล้วกันร้อนนะ เหงื่อแตกซิกๆนะ ร้อนมาก ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับ adisornfamily นะครับนุกกี้แฟมิลี่ขอบใจเดอร์ Official นะ ช่องสำรองแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจนะ ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆ รีอารูทีนแซดบายมั่งมีนะครับนะฮะมาดีพีทบายคุณรัชนีทีพีสกรีนแล้วก็สมุนไพรวังไพรนะ สั่งได้ในนามช่อง adisornfamily นะครับ แอท ที พี สกิน Official ครับ ขอบคุณนะครับ ลาไปด้วยภาพเขียวขจีของท้องทุ่งนาอดิศรแล้วกันนะ ว้าว สวัสดีครับ เหมือนฝนจะตกนะเนี่ย